เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go คูนิโอหรือว่า Go Go Samkok นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีเริ่มมา 1 วันได้กล่อง 300 เลยนะครับ ซึ่งมันก็การันตีตัว 5 ดาวฟรีอยู่แล้วจากกล่องแดงนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเรื่องอะไร combo ครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยตัวที่น่าจะเก่งที่สุดของอันนี้พูดถึงสายฟรีนะก็คือนายท่านนั่นเองนะหมีไปลองมาแล้วเก่งจริงว่ะ คือตัวเขาจะปล่อยหมาเยอะมากครับหมาจะกัดประมาณทีละ6 damage แต่ว่า มันลุมนะคือเกมนี้ คือเหมือนประมาณว่าเราเหมือนมี creep ออกมาช่วยอย่างน้องหมาเนี่ยมาช่วยกัดครับแล้วทีนี้คือแบบ เหมือน AI เวลามันโดนลุมมันจะโง่อะมันจะโดนกัดอยู่อย่างเดียวอะที่หมีเห็นนะมันก็เลยเก่งมากเลยนะครับประมาณนี้ก็น่าจะเป็นตัวเทพของสายฟรีสายเติมน้อยลองดู damage เขาก็ไม่เบานะเห็นมีเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรปั้นนะครับถ้าเกิดจะเอามาเล่นคู่กับนายท่านเอาแบบโกงๆเลยก็คือใครครับแน่นอนก็คือพี่อะไรเองหมียังเปิดไม่ได้ขออภัยครับโจโฉนั่นเองนะครับ ถ้าเอามา combo กับโจโฉนี่คือแบบดุดันมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยอ่ะ คือจริงๆอยากแนะนำว่าให้จัดเป็นฝ่ายอยู่เหมือนกันแต่คือตัวมันค่อนข้างยากไงใช่ปะล่ะอย่างหมีนี่หมีก็ไม่มีตัวนะครับคือไอตัว NR ข้างบนมันเก่งหมดอยู่แล้วแหละอย่างหงอคงอะไรพวกนี้พาลาดินน่าจะถึก แต่ถ้าเกิดเป็นในช่วงที่ว่าเรายังไม่สามารถหาตัวละครที่มาจัดทีมได้หมีก็เลยแนะนำว่าเอานายขั้นคู่กับโจโฉเล่นยาวได้เลยครับถ้าจะหาฮิวเปิดกุยแกฮิวนะครับฮิวแรงต้นของโอ้โหต้นของเกมอ่ะ กุยแกเปิดจากไหนใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตพาไปสักนิดหนึ่ง กุยแกจะมาจากตู้คู่หูไร้เทียมทานต้องผ่านด่าน20เข้าพันธมิตรก็คือกิวนะครับมันก็จะโผล่ตู้มานะครับนี่กุยแกตัวที่2นะครับ มีว่านะถ้าเกิดสมมติไป combo กับนายท่านโจโฉ summon ทั้งคู่แล้วก็กุยแกฮิวมันน่าจะไม่ตายเลยนะ มันน่าจะแบบโกงต้นๆของเกมเลยอันนี้คือแค่มุมมองของหมีนะครับประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวที่ดีกว่าก็สามารถจัดได้แต่คือจะบอกว่านายท่านมันโกงจริงเอาเดี๋ยวไปเปิดให้ดูด้วย เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการหากล่อง300กล่องก็อันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องมาอยู่กิวเขาว่าจูขวาล่างการจะมากิวได้ต้องผ่านด่าน20ครับแล้วก็ไปเล่นซ้ายล่างโลกมันจะมี quest ตีเมือง2อันเสร็จแล้วก็มาใช่มาส่งมาก็คือเพื่อนๆเข้าพันธมิตรเนี่ยแหละครับ คืออันนี้หมีไม่รู้นะหมีตื่นมาหมีเข้า แค่พันธมิตรเนี่ยกิวเนี่ยเหมือนเขาทำ quest กันตอนช่วงประมาณทุ่ม2ทุ่มกล่องไม่หายนะเพราะว่าหมีไม่ได้เล่นหมีต้องไป war เกมอื่นนะครับแต่ว่าหมีมาแค่ส่งรถมา นั่นแหละหมีเข้ามาเนี่ยหมีแค่วิ่งเก็บกล่องตรงนี้ทั้งหมดอะที่มีอยู่ตรงนี้โอ้โหหมีได้ประมาณเกือบ300กล่องเลยครับ เนี่ยแค่วิ่งยาวในเมืองอะในกิวอะแค่เนี้ยเนี่ยกล่องเยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสื่อก็คืออยากให้เพื่อนๆมีกิวครับพยายามผ่านด่าน20แล้วเข้ากิวให้ได้นะเนี่ยกล่องฟรีหมดเลย วิธีการเก็บกล่องข้อที่2ก็คือมาเมืองหลักของเรานะครับเมืองหลักของเราเนี่ย อันนี้หมีไม่แน่ใจว่าเรื่องกล่องมันให้ยังไงอันนี้หมีเดินเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว มันเหมือนว่ายิ่งเมืองเราใหญ่มันยิ่งแจกกล่องเยอะหรือเปล่าเนี่ยหมีไม่แน่ใจนะเนี่ยเดินไปเดินมาหูกล่องเขียวกล่องอะไรบ้างเจออีกแล้วเนี่ยนะ เหมือนคนเขารักเรามากอะไรแบบนี้เราเป็นเจ้าเมืองเขาก็โยนของกล่องให้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่หมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะวิธีแต่หมีว่าเมืองใหญ่ยิ่งเมืองใหญ่กล่องยิ่งได้เยอะความรู้สึกนะเพราะว่า ตอนแรกที่เราเล่นมาช่วงแรกเมืองเล็กๆอ่ะกล่องได้น้อยมากครับ 2-3 กล่องเองมั้งวันแรกๆอ่ะ พอเมืองเราใหญ่แล้วกล่องมันเอามาถวายเราเยอะมากอ่ะเพื่อนๆก็วิ่งตั้งแต่ขวาสุดยันซ้ายสุดเลยครับ อันนี้คือที่หมีคิดนะ เดี๋ยวจะไปเปิดตัวฟรีครับเนี่ยเดี๋ยวมีเพียบเลยเนี่ย วิ่งให้หมดเลยครับเมืองกิวแล้วก็เมืองหลักของเรานะครับยิ่งเมืองเราใหญ่หมีคิดว่ามันน่าจะได้เยอะนะ คือตอนแรกหมีเดินมานี่คือเก็บกล่องยาวเลยอ่ะเนี่ยสุดเมืองเราประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน ให้ดูนี่นายท่านเห็นไหมเนี่ยแม่งเรียกหมา5 6 7ตัวดูดิ คือแบบบอสอ่ะมันจะเสียเวลาเว้ยคือมันจะโดนหมาขัดมันจะโดนหมาขัดเนี่ยเวลาจะตีโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันยิงโอ้โหโอ้โหนายท่านโอ้ยเดี๋ยว
Close the door and let the dog out.
อันติ 3 นี่นายท่านเป่านกหวีดสู้แล้วครับเฮ้ยเล่นกับเราอย่างนี้เหรอได้เลยนี่เจอน้องหมาเราหมาสี่ขา หมากัดที 26หมามันน่าจะกัดแรงตามระดับเลเวลของตัวนายท่านดาวอ่ะ
Thundershock.
เมื่อก่อนตอนแรกหมาหมี กัดแค่6เองนะตอนนี้แม่งทีเราอ๋อ มันแล้วแต่ตัวขุนพลนี่หว่าโหเพื่อนๆดูดิเห็นปะ เวลามันโดนลุมกัดแล้ว คือมันไม่ได้เล่นเลยเพื่อนๆดูดิเห็นปะคือมันต้องมานั่งกันอย่างเดียวหมีก็เลยแนะนำว่ามันโกงครับ โกงโคตรๆเลยด้วยแหละ ดูดิไม่ได้ทำเลยไอ ตัวถือธนูเนี่ย
Close the door and let the dog out.
เฮ้ยโดนกัดจนตายแน่กันนะ มีเคยเจอลิโป้เหมือนกันลิโป้มันโดนหมาลุมจนตายก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวโกงที่สุดของสายฟรีแล้วแหละ เอาไป combo กับโจโฉแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะรู้จักคำว่าสะพรึง เพราะนั้นถ้าเกิดจะรับ ID ตอนนี้ก็เอานายท่านบวกโจโฉอะถ้าเป็นไปได้มีกุยแกด้วยอีกตัวมีตัวฮิวจบเลยแม่งจะตายยังไงวะเนี่ยใช่ปะ หมาประมาณ 6-7 ตัวได้ครับอันนี้หมีไม่แน่ใจนะว่าตัวนายท่านยิ่งดาวเยอะหมายิ่งเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
Close the door and let the dog out.
กวนอูกูตายไปแล้วหรอกวนอูหมีเพิ่งได้อีกตัวมานะครับขึ้นดาวมาแล้วฟาดแรงมาก <coughs> แต่ความโกงหมีก็ให้นายท่านมากกว่า ประมาณนี้นะ เอาต่อไปเป็นในส่วนการอัพดาวนะครับว่าต้องใช้ตัวละครทั้งหมดกี่ตัวนะครับเอาหมีขออนุญาตเอากวนอูเป็น Messenger เลยแล้วกันออกยากเหลือเกินพี่ชายกดคำว่าเพิ่มดาวแล้วกดคำว่าอโนครับขวากลางเห็นว่า อันนี้มีนับให้ดูนะทั้งหมดใช้ประมาณ5ตัวอ่ะเราเดี๋ยวมีนับให้ดูนะ อันแรกก็คืออัพ6ดาวครั้งแรกใช่ไหมก็คือต้องมีตัวซ้ำเรา1ตัวแล้วก็ทหารฝั่งเรา5ดาวตัวอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นฝั่งเดียวกัน4ตัวก็คือตอนนี้เราใช้กวนอู2แล้วใช่ไหมครับ2เสร็จแล้วตอน2ดาวแดง3ดาวแดงไม่ใช้แต่ตอน4ดาวแดงใช้อีกตัวหนึ่งก็คือกลายเป็น3ใช่ป่ะแล้วก็5ดาวแดงใช้อีก2ก็คือใช้ทั้งหมด5ตัว ก็คือเพื่อนๆไปคำนวณเลยอย่างเช่นเพื่อนๆจะทำนายท่านก็ต้องมีนายท่าน5ตัวถ้าจะเอา5ดาวแม็กประมาณนี้นะครับ จบเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตหมีขออนุญาตเปิดกล่องฟรีครับดูซิว่าหมีจะเรามาดูซิว่าหมีจะพอมีดวงได้5ดาวตัวดีๆบ้างไหมครับ ถ้าจะเอาการันตี5ดาวต้องเป็นตัวแดงครับเป็นกล่องแดงแต่ว่าจริงๆตั้งแต่กล่องส้มมันก็มีโอกาสกล่องทองมีโอกาสออกแล้วนะ มีโอกาสออก 20% นะครับ อันนี้คือแบบฟรีๆเลยอ่ะหมีก็เลยขออนุญาตแนะนำรีบมีเมืองครับเข้าคิวรีบเข้าคิวเถอะของได้เยอะจริงๆ ที่สำคัญก็คือเราได้ซาลาเปาด้วยครับเอาไปอัพเลเวลซึ่งเลเวล ช่วงประมาณ60ขึ้นไปมันใช้เยอะมากนะซาลาเปานะครับเฮ้ยชวบกวนอูสับมันเข้าไปแต่กวนอูมีขึ้นแค่1ดาวนี่มี skill ที500เลยนะฟาดรัวๆเลยอะ แรง น่าจะเป็นตัวแรงต้นๆของเกมนั่นแหละกวนอูอะแต่ว่าแม่งแบบออกยากครับออกกวนอูนี่คือต้องลองกรีดอะ แต่ตอนนี้ออกนายท่านลองกรีดกว่าชอบ มันแบกมากอะนายท่านนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนแบบมีน้องหมามาช่วยแบบ กวนทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ยิงเรานะโอ้โหกล่องม่วง10เฮ้ยชวบเข้าไปสับหัวโอ้โห ได้แต่เงิน ไม่เป็นไรครับเราขอเอากล่องแดงกล่องแดงยิ่งเยอะเรายิ่งสบายอ่ะกล่องแดง2เห็นนะทีนี้หมีก็การันตี5ดาว2แล้ว โอ้โหมีโอกาสออก5ดาว 20% 10 กล่องอย่างนี้เราต้องได้บ้างแล้วกดอู้ซับมันเข้าไปขอโจโฉตอนนี้อยากได้โจโฉมากเลยอะชอบมาคอมโบกับนายท่านเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะแหละว่าข้อมูลที่หมีบอกมันจริงหรือเปล่าแต่คนบอกหมีเยอะว่า นายท่านต้องเล่นกับโจโฉครับของจริงเลยอะเขาบอกกันอย่างเงี้ยนะเฮ้ยชวบ ขอโอ้โหวีออกบานเลยแต่อะไรก็ใบรู้เอ้ยกล่องแดงมาบานเลยว่ะ เห็นไหมนี่คือกล่องฟรีครับเปิดฟรีแล้ว5ดาว2ตัวแน่นอนแล้วการันตีกูได้แน่นอนแล้ววันนี้ สับมันเข้าไปกวนอู เคยได้อะไรกับเขาบ้างไหมวะเนี่ย สับมันเข้าไปโอ้โหไม่เคยเห็นตัวทองเลย ขอให้กล่องแดงออกเยอะครับ สับมันเข้าไป อ้าวกล่องแดงอีกแล้วเนี่ยแหละกล่องแดงจะพาให้เราลุ้นโชคครับ ไม่หมดสักทีเว้ย เหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วแหกๆแล้ว 5 4แล้วครับตอนนี้โอ้โหเรากำลังมาดีมากตอนนี้ครับสับเข้าไปอีก2 โมงก็ได้อีกวันนี้กูจะอยู่กันตรงนี้เอากองแดง หมีจะบอกว่าตอนนี้หมีได้5 ดาวแน่นอนแล้วครับ5 ตัวถือว่าคุ้มมากเห็นไหมแค่มีกิลทุกอย่างก็ง่าย แต่ว่าเพื่อนอย่าลืมไปส่งรถม้าด้วยนะอย่าลืมไปส่งรถม้าด้วยนะครับตอน 5:30 ถึง 3 ทุ่มอ่ะ กดตรงขวาล่างกิลมันจะมีคำสั่งปล่อยครับอย่าลืมไปส่งด้วยนะครับ หมีไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับตื่นมาแล้วได้กล่องตรงนี้หรือเปล่าด้วยนะไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ โอ้โห อย่างน้อยเห็นไหม เนี่ยฟรีแล้วเนี่ย อันนี้ชัวร์แล้วฟรีเลยก็คือ5 ดาวครับ2 5 ตัวฟรีเลยเห็นไหม โอ้โหสบายเลยกวนอูถ้าได้กวนอูนะหรือโจโฉหรือว่านายท่านนี่คือ <laughs> 5 ดาวเฮ้ย มาเลี้ยงกูไม่เลี้ยงไม่เป็นไรครับหมีจะไปอัพกวนอู2 ดาวพอดีเลย นายท่านได้ไหมจังหวะนี้นายท่านหรือว่านายท่านหรือโจโฉขอโจโฉเถอะโจโฉ เฮ้ยได้นาย ท่านโอ้เยี่ยมเลยก็ซ่า4
I fight to protect.
ดาวแล้ว หวานเลยครับตัวนี้แหละตัวโปรดเลยตอนนี้เอ้ย ซี หลงนะกูว่าแล้วหน้าตาคุ้นมากเลยออกแต่ซีเราเปิดตรงนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็ไปไหนต่อครับเราก็ไปเปิดลุยตรงนี้ต่ออีกทีเผื่อมีจะได้ถ้าตอนนี้นะจะเปิดเอาแบบเล่นยาวๆนะหมีแนะนำว่าเอาตู้เก่าดีกว่าครับเหตุผลเพราะว่าเราเปิดใครครับคือตู้เก่าถ้าจะเอาโจโฉมันต้องตู้เก่าครับโจโฉไม่ออกตู้เก่าเห็นไหม
My axe has been.
และที่สำคัญก็คือตู้ใหม่ไม่มีนายท่านด้วยครับไม่มีโจโฉด้วยเพราะนั้นเราเปิดตู้เก่าดีกว่าครับเนี่ยโจโฉอ่ะแล้วก็นายท่าน นี่นายท่านเนี่ยครับ2 ตัวนี้จำเป็นที่สุดแล้ว หมีปลดตู้เก่าเนี่ยแหละไม่สนละใครจะเป็นไรไม่รู้กูกดเลยละกันฮอกบัก ขุนพล โอ้ยจกเหรอกวนอูดิกวนอู โอ้โหเล่าปี่แน่นอน
Do everything I can to support the Han Dynasty.
จริงๆเล่าปี่เก่งนะแต่คือ มันยากครับ <laughs> ยากมากที่จะได้ตัวซ้ำ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นิดนึง เฮ้ยวันนี้จกออกเยอะเว้ย ลุยต่อครับอย่าไปกลัวเรา ไม่เป็นไรครับเอาไว้กินได้ เอาไว้กินได้ โอ้โห กูต้องไปกด อย่างนี้ต้องไปกดลายอำนาจดีไหมวะเนี่ย จกก็อยากได้กวนอูอ่ะ ไม่เป็นไรนายท่านมันน่าจะสิอ๋อต้องหาอีก2 ตัวเลยนี่หว่า เอาลองวุยอยากได้โจโฉครับโจโฉ เตียวครับกูจะคับหน้ามือนี่แหละ อีกทีหนึ่งครับเปิดให้ดู อ่ะอีก4ทีการันตีเอาให้มันจบๆไปครับจบที่บ้านเรา โจโฉดิ ตกมาเลี้ยงแล้วกูจะเลี้ยงแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับอ่ะเดี๋ยวเราไปอัพนายท่าน5ดาวกันดีกว่าเอาเต็มไปเลยนายท่านโคตรเก่งมหาปลัยขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกนิดนึงข้อดีของนายท่านมีอะไรอีกใช่ไหมครับคือว่าเขาอยู่ฝ่ายม่วงฝ่ายม่วงข้อดีก็คือมาเอาเวลาเพิ่มดาวสามารถเอาฝ่ายอื่นมากินได้ครับเห็นไหม มาเลยอัพดาวง่ายมากมีคิดว่าฝ่ายม่วงเก่งมากเลยนะเนี่ยเวลาอัพดาวเห็นไหมเพื่อนก็เอาฝ่ายที่เพื่อนไปเล่นก็ได้อ่ะ มีก็จับมากินได้เลยครับว่า อันนี้1ดาวก็โอ้ยุ่งเลยนะถ้ากูเลือกกวนอูเนี่ยแฮหัวเอียนให้หัวเอียนใช้อยู่ เอ้ยเราก็ไปทำดาวสักตัวหนึ่งครับอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้เล่น ใครดี พี่เทียนเผาสุดหล่อดีไหม เทียนเผาได้กู100ตัวแล้ว <laughs> ออกอยู่แค่นี้แหละชีวิตออกเทียนเผามันอัพดาวไม่ได้ด้วย อุยกายก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่นะครับอุยกายมันถึกนะ อาจจะไม่ได้เก่งแบบ top แต่ก็คือเอาไปยืนช่วยได้ครับ ช่วยโลกใบนี้ วุยนี่เยอะมากครับวุยนี่คือแบบ ซีหลงเตียวครับเตียวครับเพิ่มดาวได้ไหม เอาเตียวครับไปกินก็ได้ปะ โจของ ลิเตียนโอเคปะ ง่า1ดาวแล้วเราก็ให้นายท่านกินครับเพราะเราไม่ได้ใช้อันนี้ก็เป็นวิธีทำให้ดูแล้วกันนะครับ ไร้อำนาจมันดีตรงที่การเพิ่มดาวเนี่ยแหละครับเตียวครับมานี่เลยลูก แล้วเราก็ไปกินฝ่ายที่เราไม่เล่นครับ เลือกตัวด้วยนะ อย่างหัวโยงม้าเท้งอะไรพวกนี้ไม่ได้เล่นก็กินไปเลยครับแล้วก็นายท่าน4ดาวแล้วครับโอ้แบบกดแบบไม่ต้องคิดเลยเป็นตัวที่ทำคุ้มที่สุดแล้วผลกำไรความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลดีครับรู้สึกว่าตัวนายท่านจะค้าขายเก่งนะ นี่หูค้าขายคือประกาศ โอ้โหนี่แบบเป็นพี่หนุ่มกรรชัยเลยนี่หว่า <laughs> 260% กันเลยทีเดียวนะฮะโหแต่งตั้งผมมาได้ถูกมากครับพี่ต่อไปเราต้องไปหานายท่าน2ตัวครับ ไอตัว4ดาวพวกนี้ไม่ยากหรอกปัญหาคือตัวนายท่าน2ตัว แค่นี้ก็แบกหลังหักแล้วครับสบายๆอ๋อต้องให้ปลดก่อนโอเคแค่นี้ตันแล้ว1ตัว เดี๋ยวไปทำกวนอูต่อครับกวนอูก็ต้องไปแบบมาช่วยแบกต่อ กวนอูนี่ตัดไม้โคตรเก่งครับบอกเลยแล้วเรื่องตัดไม้ไว้ใจแล้วนี่ 350% บอกกวนอูได้ มาเลี้ยงมึงไปไกลๆเลยกูเจอมึงจนเบื่อแล้วเนี่ย2ดาวแล้วยี่กวนอูคุง ต่อไปตัวนี้ก็ทำได้ไม่ยากจกอ้าวเฮียกูเพิ่งกินไปนี่หว่าเอากล้วยเป่งมาทำก็ได้ครับกล้วยเป่งลูกชายกวนอูนี่หว่า พ่อกินลูกชิบหายแล้ว เพิ่มดาวไม่ได้โอ้โห จูล่งนี่คือกูคงไม่มีทางได้แล้วแหละหมีดูทรงแล้วนะจูล่งอ่ะไม่มีทางได้แล้วแหละ เปิดนี่หมีมาหมีน่าจะเปิดเกิน500โลยังไม่ได้จูล่งเลยก็เลยคิดว่า คงไม่มีบุญเล่นแล้วแหละก็เลยเล่นตัวพวกนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะครับ เดี๋ยวไว้ใครซ้ำตัวที่2ค่อยเล่น จกไม่มีตัวไหนทำได้แล้วดาว เอาอุยเอี่ยมากินดีไหม ถ้าจำไม่ผิดเวลาลีนี่มัน ลีนี่เอาเดี๋ยวอุยเอียนหมีลงสนามอยู่เดี๋ยวพึ่งดีกว่า เดี๋ยวทำทีมเหนื่อย โอ้ขาดซีเองจะได้เพชรมาเปิดอีกนะครับ เปิดใครก็เปิดหาในท่านนี่แหละ สรุปอย่าลืมสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยปั้นนายท่านแบบไม่ต้องใช้คำว่าสิ้นคิดเลยแล้วกันคิดไม่ต้องคิดเลยอ่ะ เปิดทำเถอะนายท่านนะดีแล้วก็หาโจโฉมาคอมโบก็ได้ครับแต่ถ้าไม่มีก็เอาถ้ามันเปิดไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไรก็ได้เนี่ยไปเอาแก๊งไร้อำนาจไปหาไอ้นี่ก็ได้ครับเนี่ย หงอคงอะเก่งเนี่ยทาราดินไอตัว SR พวกนี้เก่งหมดแหละเนี่ยหามาใช้หรือว่าจะทำอันธพาลก็ได้ครับเผื่อจะเอามาคอมโบกันก็ได้นะอะไรประมาณนี้ สุดจัดประหลัดบอกใครไม่บอกหมีบอกเองเอ้ยไม่เกี่ยวเลย เปิดได้ไหมว่าตะกี้เหมือนได้ป้ายมาเปิดอีกครับเราเอานายท่านให้ได้ครับหรือโจโฉก็ได้ใครก็ได้ เออ เออ เพื่อ แม่งเกมนี้แม่งก็นั่นแหละถ้าดวงไม่ดีก็วังวนอยู่อย่างนั้นแหละทั้งชีวิตอะ <laughs> ว่า อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับนายท่านก็เดี๋ยวเมื่อกี้4ดาวแล้วแต่ตอนแรก2ดาวนี่โอ้โห นายท่านเดี๋ยวดูนายท่านครับนายท่านกูอยู่ไหนเนี่ย เอานายท่านกูตายไปเหรออ๋ออยู่ระหว่างกลางครับนายท่านยังไม่ได้เรียกมาเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โดนต่ออยู่ตอนนี้โอ้โหมันปาแรงมากเลย โอ้โหนายท่านล้มครับตอน นี้นายท่านกลัวมา
Close the door and let the dog out.
นี่ซีซี เอาแล้วครับเริ่มเรียกหมามาแล้วครับตอนนี้3ตัวแล้วตอนนี้นี่กวนอูฟาดทีเป็นพันดูดิ310ทีอ่ะกวนอูกู
Thundershock!
เฮ้ยนายท่านมันเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าแรงแล้วนั่นน่ะทีเดียวครึ่งหลอดเลยอ่ะ โอ้โหไอหัวหยงนี่ว่ะมันสับทั้งคนทั้งหมากูเลยว่ะเฮ้ยเอาแล้วไงวะมาดิ
Close the door and let the dog out.
หมาเท่า เดิมครับแต่ว่า เหมือนหมาตีแรงขึ้น ประมาณนี้นะครับ คือเอาบอกก่อนประโยชน์นายท่านอย่างที่บอกคือแม่งโคตรป่วน คือบางทีถ้าเกิด มันไปยืน แบบเจอบอสอยู่แบบตรงๆใช่ไหมหมาลุมกัด6ตัวบอสแม่งไม่ได้เล่นเลยเว้ยแม่งก็โดนกัดอยู่อย่างนั้นอ่ะประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเมืองเราเวลาชนะศึกก็ได้กล่องเหมือนกันประมาณนี้นะครับ เอาเผื่อใครมีคำถามอะไรอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับโกโก้คูนิโอ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อยากได้โจโฉจังจะมาคอมโบนะ ครับแล้วเจอกันรับประกันนายท่านไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวัง
I fight to protect our lovely homes.